กราบสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวเมื่อทุกคนเด้อหลังจากกลับมาแต่วัดแล้วสาวคำกลับมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้กะเขามาเก็บผักอยู่สวนเนาะเพราะว่าสิอ่าพากันเฮ็ดกินกินข้าวเด้ก็เลยอ่ามาถ่ายภาพบรรยากาศภายในสวนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันอีกเนาะอัปเดตว่าจะมีหยังเกิดขึ้นแน่หลังจากสาวคำเคยมาอัปเดตแล้วรอบหนึ่งเนาะอันนี้รอบที่สองว่าสวนผักจะเป็นจังไดเนาะโอเคป่ะพี่น้องไปเบิ่งนำกันนี่ตอนนี้อ่าสาวละน้อยเนาะเพิ่นก็ได้เข้ามาเก็บผักแล้วเข้ามาก่อนก่อนสาวคำอีกเนาะนี่อัปเดตก็คือต้นมักถั่วกำลังจะเป็นเครือยังบ่ทันเป็นหมากเนาะพี่น้องกำลังจะเป็นเครือผักบงนี่คือซีเมนต์เบิดแล้วแหละเก็บได้หลายแล้วล่ะผักบ่เก็บหลายปานใดเด้อเก็บอ้าไก่เข้ามาสะบ่นี่นะ
อืม
ป้า
เขาบอก เรื่องอีก
หมุนเบิดเลยหมุนฮักพอแล้วล่ะเก็บบ่หลายก็ได้นี่เก็บผักหอมเปรย์นี่นำเด็ดเอาเด็ดตำๆอืมไก่เข้ามาสะเบิดผักหอมเปรย์เนาะบ้านสาวคำเอิ้นแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยน่าจะเอิ้นผักชีฝรั่งบ่แม่นบ่แม่นบ่
อืมหอมฝรั่งไม่เหรอ
You know
ไม่ใช่เหรอ
บ่ฮู้แหละอันนี้
เก็บเอาในผักบัวนะ
จะสิไปกินกับหยังไก่เพิ่นมาสะเบิดเลย
เอาไว้ไปใส่ต้ม
ต้มมันก็บ่หอมนะบ่แม่นแนวมันต้องผักหอมป้อมพุ่นมันจึงแซ่บ
ใส่ไปสองแล้ว
ไก่เพิ่นมาสะเก็บเอาตัวไก่สะนี่แหละ
อืม
ไปล้างเอา
ไม่อยากเอาก็จำเป็นต้องเอาเพราะว่ามันหมุนหมดแล้ว
เก็บเอาตัวไก่สะมันหักเบิดเลย
เอาไปพวกสลัดเลย
ผักสลัดก็เอาแล้วแล้วเอาไปกินกับผักซีก็เอาบ่คิดบ่
แล้วแต่
ผักซี
อย่านะอีมันจะกินอีมันจะกินน้ำนะ
มันกินบ่ได้บ่มันขิวบ่อันนี้ก็ตุ้มแพเลาะสวนอยู่กลางเวียนกลางเว้นก็ได้
มันหนาวค่ะแล้ววะ
เออหนาวว่ะเบิ่งแดดจ้างๆป่านนี้แดดจนว่าหน้าแหมแก้มใหม่ยังตุ่มผ้าตุ่มแพ ลากค่อยสิเอาได้ผักซี่ค่อยอยากกิน มันก็หอมดีมันบ่ได้ขิวได้ ค่อยพึ่งลงบ่อนได้มันก็ นี่สวยงามบ่พี่น้อง นั่นนี่แหละมาบ้านมาเฮือนกะ บ่ได้เสียเงินหลาย ผักหญ้าค่าขิงก็มี
ไหนครับ ผักกวางตุ้ง
โอ้ยมันพอบ่เป็น
มุดกัด มุดกินไปเลย
เอาละเอา เด็ดอันนี้ได้ผักหอมป้อมหันเด้อ มันจึงหอม
บ้านมีแต่แนวอีแม่
โอ้ยแนวพี่สังบ่ฮอดยามเอาแนวยังกินอยู่ผู้
ผู้
ท้ายปีพุ่นจึงเอาแนว
ไปเลย
จักว่าสิมีเสียงตู้เขาบ่จักเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อยู่ อยู่ในเฮือนสองสามหลังนี่ก็เจ้าเฮ็ดงาน งานแต่งหลายได้ช่วงนี้นะ ผูกคอต่อแขน อ่าเอาขึ้นมาเบิดเลย อืมน่ะงามงามอันนั้นผักหอมป้อมจนเป็นดอกเลย ว่าสิเอาไว้เฮ็ดแนวแม่สาวคำว่า เฮ็ดแนวยังยังกินอยู่ เก็บได้ไหมผักนะมา
เขาเก็บหรือ
พอแล้วติ เอาผักหอมป้อมนี่ไว้มาเด็ดให้ได้ไหม
หัวน้ำเผาเนี่ยมันไปอย่างนั้นเนี่ยมันจะสบาย
บ่เอาอันนั้น บ่เอาได้ตัวเป็นดอกนะ
แรกๆร้อนลงคือสองทุ่ม
อยู่ไส
พวกอาทองเท่านี้งามแท้ เอา
แม่นบ่
แม่อีกข้างมันได้เจออีกเลย
เอา เด็ดเอาเสียเด็ดจังได้สะ
ลกกระโลด
เทียงหน้า
ตาน้อย
น้อยพอแล้วล่ะบ่อะไร
ข้าวว่านพักได้เหอตีนเจ้านะ
ให้เดี๋ยวรับว่านพักในในตีนจ้ะนะ
แล้วแจมันนะว่านบนอะไร มันมีท่านได้ออกไปเหยียบย้ำลงไป
<laughs> มันพันได้ออกซ้ำเหยียบก่อน
นี่ว่าตื่นพอ
ครับ
ขนาดลกเอาแถวแจมันหันลกเอาโลดทอง
ลกกระโลดแต่ว่าชูเยียบขนาด
พอแล้วนะ
เออหันเออพอแล้วสั่งเอา
มันเฮาว่านมันแล้วมันท่านได้ออก
เอาไปล้างมันนี่พอได้ซ้ำหนึ่งเลย
เดี๋ยวพอบ่นี่ค่ะหอมป้อม
พอแล้วกิน
ก็มันนี้เขาก็ใส่เบิดมันท่านได้ออก
ผู้ใดสิกินก็ได้
ไม่ได้ขนาดเป้าได้เลยคิดเป็นเป้านะมันนี่นะไม่จบของเฮาว่านมันแล้วพังหอมนั่นมันท่านได้ออก
ไปละขอบใจเด้อพักเจ้าเด้อสแก้ว
เอ้ย
อยู่นี่นานอยู่นี่สภาพ แห้งเหี่ยวบ่ฮู้เป็นหยังเนาะพี่น้องแต่ว่ามันมันบ่เกิดมันแบบนี้เลยมันตายเลยบ่แม่นว่าบ่รดน้ำได้รดน้ำอยู่ แต่มันเหี่ยวมันแห้งแบบนี้เลย โอเค อ่ะจะจับกล้องให้เอื้อยเอ้ยสิล้างผัก นั่งลงเลยยืนสูงมันก็บ่เห็นเลย
เอาได้เงินนี่นะ
จักว่าสิมีเสียงเพลงเข้าบ่จังเนาะ
ไปพากเสียงเอา
หมองน้อย
อืม สิเป็นหยัง
มีแต่ขี้ดิน บ่เอามีดมาตัดออก โอ้ มันก็จะปลูกขายนะก็บักใหญ่บักใหญ่ สงสัยใส่ปุ๋ยหลาย
โอ้ยอันนี้ก็หาก็ขึ้น
อ้าเสียงตู้หาดังแห้งเลย ลองปิดคลิปแล้วฟัง น้ำก็อยู่ในเบิดบ่
เออ
ถ้ามันจะมันขับล่างไว้เลย ทุนขี้งัวล้วนๆ น้องฮู้บ่สาวคำเฮ็ดเมนูหยังกินอีก พอน่ะสาวคำบ่ได้เห็นแต่สาวคำกินเลือดแปลงเนาะพี่น้องเนาะ ของแซ่บจ้า มา มาล้างคุกอีกรอบหนึ่ง
น้ำในอ่างก็จักว่าเบิดบ่จัง น้ำมูลอีแม่
โอ้ยอ่ะแล้วที่น้ำมนต์ที่ทางนี้ยังเหลืออีก
แม่นบ่ จะได้ก็หัวแตก
ใช่แต่หัวแตก การ การทางสมองเครื่องซี
เด้พิมพ์
พอดีพักทำนี้นะ
หืม
พอดีพักทำนี้นะ บกกใหญ่หลาย มันกกใหญ่หลายกะย่าน ใส่ปุ๋ยหลาย เขาเรียกว่างามธรรมชาติน่ะ ล้างไว้แล้วก็ซอยไว้ ได้แล้วฮะ ป้าคือเอาตัวใหญ่ให้กิว
บ่ได้เฮาชื่อเป็ดตัวแก้วได้
เออจะซื้อเอาตั้งหากบ่ เออ
ได้เอาบ้านเลย
ฮะ
จับดู
เอาขอจับเป็ด
มัน เออมาจับเบิ่งว่ามันซีนมันสิหลายอยู่
เออได้แล้วซ้ำนั่นก็พอ
เนาะ เราลองไปดิ
เลือดแปลงจากสองจานแล้วกับปิ้ง
ตัวละเจ็ดสิบห้าเลยสองตัวแสนห้า
เอาแล้วแรกเราขายสองตัวแสนห้าจ้ะ
มันจะมันหน่อย
น้อยก็เลี้ยงไว้ อยากมันยัง
เขาบเลี้ยงไว้ก็ไว้ให้ค่อยกินอีก
เป็นอะไร
เป็ดตัวหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบหนึ่งถูกป่ะ หาซื้อบ่ได้ได้อยู่เตโนนะหาซื้อได้
ได้รองเท้าเลย มันมันมันจะเป็นมันมัน โอ้ยมันเลือด
โอเคไปพ่อกันตอนอา ไปพ่อกันตอนอาสาวคำมัน เฮ็ดเลือดแปลงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวคำเสียครัวเป็ดก่อนบัดนึง
ยูทูบเบอร์พิษกัน
ซอยแบบใช่ อ้าว อ้าว ได้ซอยจะสิแล้วเลยนี่ ซอยเอาแต่หัวมัน ซอยตอนใหญ่ๆมันจึงหอม ที่จริงขี้คาดว่าซอยตอนใหญ่ๆ
เป็ดนั้นลูกแรกเราไปบัว
โอ้ยเป็ดมันเป็นที่เป็นลูกแน่ใช่ปะ
เพราะ
มันไม่ได้ฉากประวัติมันไล่เป็ดเลย
แต่ก็สร้างเพราะว่าก็เฮ็ดเลือดแปลงมันยังบ่เป็น
เสียงมันก็สิวุ่นวายเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า น้องชายกับน้องสาวมาแต่เวียงเด้ ปีหนึ่งมาเธอหนึ่งกะปีหนึ่งได้เห็นกันเธอหนึ่ง
อ่า
กระซิกมา
หากระซิกมา อ่าพระแต่งวะ ฮะ พระแต่งบ่หากระซิกมา ทับหัวที่นี่
เดี๋ยวจะต้มเป็ดต้มก่อนเลยนะ
อันนี้ก็พอที่ใส่น้ำกันเลยของเห็ดเป็นซอ
ไอ้ ขนมมาเจ้า
ประวัติศาสตร์อีกแหละ
โอ้ย
<laughs> เอา น้ำกับทางนี้นี่
นั่นแหละกินอ่างกูโพด
มาพริกนี่นี่แหละพริกดิบนี่แหละ พริกเด็ก
บ่มี
บ่มีพริกดิบกับบ่มี
มีแต่พริกป่นนั่นแหละ
นี่แห้งมาแล้วก็ กระทุ่งมันเด้
แซ่บแล้วอันนี้พริกได้กะปิมันจึงแซ่บ
เอาไว้ใช้ต้มนะนะ
มีบะตอกล่ะมีตอกมาแบบได้
ถ้าไม่ได้
นี่
ตอก
เออนี่
จุ่มลงในเด้อน้ำแล้วก็ซ้ำแล้วก็ซ้ำแล้วก็ซ้ำหัวเด้อ
เออนะ
จุ่มลงน้ำก่อน
แล่นมาแล้ว
มาใส่ต้มสิต้มบ่อะไรหรือสิปิ้ง มะนาวกับคืออยากเน่าๆ
ไม่ใช่ครับ
นั่นแหละ
ข้างใหม่
มีบ่นะ ข้างในอ่ะพี่จะถอดลงใส่เบิดเลยบ่
อยู่แล้วสองเราไปเจอ
ถูก มาขี้หูตีนี่ เออมักนาวแหละแต่ว่ามันมันมัน
มันลูกครึ่ง
มันมันแบบว่า มันบ่คือมักนาวนะ
โอ้ยต้นไม้เลย
มันบ่ในใน
แมวสีบ่จัก
อ่ะพอละเออจึงตัดมัน
สีเหมือนลิปสติกเราเลย
ไป เมื่อไปไหนในกันเลยเบิ่งเปิดไฟก่อน ผมบอกเปิดไฟกันเลย
ลงแล้ว
สิกินที่ว่าผักบัวนี่
เอาใส่แล้วนะพายาก็กิน
เนาะ โอเคไปพอกันตอนปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นบ่เบิดนี่ล่ะ
ตำไว้ใส่ปิ้ง กระเทียมมีบ่ล่ะ กระเทียมมีบ่
บ่มีมีแต่ใบ
มันจะใบมัน
อ่ะ
บ่บ่เอาใบมัน
นี่ไก่มาเจ้า ไอ้เขาไปเลยเจ้า เขาไล่เราขึ้นมานี่มือ เขาโลก เราจะมั่วอยู่ เราโดยจะเพียงนอนจังหลังได้ แต่ป่ากล้วยไล่เยอะเราคนภูเขาเนาะ มันจะห้อง
เบิ่งเอาเด้อเวลาเขาเฮ็ดเด้อง่ายบ่ต้องให้มันยากเจ้าจึงเฮ็ดเป็นมันสิว่าว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็น ใส่ปลาแดกน้ำสินะ ใส่น้ำพริกน้ำจักหน่อยอ้าเผ็ดโพด
พอแล้ว ใส่น้ำปลาแทนบ่ได้บ่
เดี๋ยวพูดจำนวนได้มาใส่ผัก แล้วก็ไปเอาแล้วเอาไปดิ
เอาเกลือเป็นนัวได้อ
เออแป้งนัวยังไม่ได้ใส่ บ่มีกระเทียมดิ
พูดไปมีคนแม่ครับ
อืม ใส่ใบมันเอาเป็นหยัง
แต่การเดียว
บ่
ทำนี่แหละกูอยู่นะอัน บ้านนั้นผมชื่อว่าได้ทำอยู่เนาะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใช่เมียเลยเดียวจะเราปี้อย่างเงี้ยหรือว่าปี้หรือเปล่า
ผมหล่นบนหัวมันยังแซ่บอยู่
มันนี่แหละก็แต่คนมันหลายคือเนาะ
เป็นเมีย นี่อะไรเลย
เบิ่งดูเห็นอยู่บ่
นี่มีคน ผมกลัวเป็นเขาเรามันก็เป็น
ถ้าเอาแต่ กระดูกเป็ดซีนเป็ดมาใส่นี่แล้วก็ ขะล่นขะล่นแล้วก็เอาไปปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ โอเคไปทอดกันตอนปิ้งเนาะ โอเคนี่คือ เอาเป็ดมาลงเนาะจากน้ำที่สาขาเบ็ดแล้วก็เอาเป็ดมาลงขะล่นขะล่นมันทั่วเนาะ แล้วก็ปิ้งบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปิ้งแล้วมันก็จะหอมห่วยห่วย เอามือนี่แหละบ่มีหยังค่ะนะ ปิ้งตัวไหนมันดี ปิ้งให้มันเต็มเต เลยเนาะพี่น้องเนาะ จึงสุกไวจะได้กินไว ตัวใดมันหนาก็เอาเข้าทางกลางตัวใดมันบางก็เอาใส่ทางนอก จึงสุกไว ใครแต่ไฟยังบ่แห้งเอามือจับได้อยู่จะหน่อยไฟแห้งเอามือจับบ่ได้ โอเค บ๊ายบาย มาพอกันตอนซิมเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อกำลังสิลงมือเลยจ้า
บ่วงมาครบอยู่หรอ
โดนๆมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเทื่อนึง มักพริกกับมะนาว มาเด้อกินข้าวน้ำสำคัญเด้อหมดทุกคนเด้อ อันนี้กะปิ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือกะปิ กะปิเวียด มาเด้อทุกคนเด้อมากินข้าวกันกับสาวคำเด้อ มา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 
ไผมา
มีปิ้งเป็ดนำ มีปิ้งเป็ดแล้วก็มีอ่า เลือดแปลงเนาะแล้วก็มี ป่นกบจ้าป่นกบยั่วๆ มาซีมปิ้งเป็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้ออันหนึ่ง เอือบเองกับมือสิเป็นได้รสชาติ
แกงกบกับผักกระเดาแซ่บๆ
ปิดเลยเลย
แม่ผักกระเดา งามงามผักกระเดา
แซ่บอยู่
กระดอก
พอดี นะเดี๋ยวเขานั่งเนาะ
ไผมา
มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำสาวคำเด้อ